วันนี้นะคะ เอมมี่จะมาทำแกงอ่อมหมูค่ะทุกคน นี่เลย วัตถุดิบของเราก็มีหมูนะคะที่สับไว้แล้วเนาะ อันนี้พริกแกงนะคะ แล้วก็มีข้าวคั่วนะคะทุกคน ไม่ใช่ข้าวคั่วสิ ข้าวเบือเนาะ ข้าวเบือ อันนี้ก็น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าของเรา เสร็จแล้วผักก็จะมีบวบนะคะทุกคน อันนี้ก็คือบวบที่เอมมี่สับไว้แล้วเนาะ ต้นหอมผักชีค่ะ ผักชีลาวเนาะ แล้วก็ใบแมงลักค่ะทุกคน แล้วก็เอมมี่จะใส่เห็ดด้วยนะคะทุกคน มีผักอะไรก็ใส่ลงไปค่ะ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะทุกคน ใส่ลงไปเลยนะคะ พริกเนาะ พริก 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 เสร็จแล้ว ใส่ลงไปเลย อีกกระทะหนึ่งเอมี่ก็จะทอดหมูให้ลูกนะทุกคน ทำพร้อมกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดนะคะ น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เอมี่จะใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยเนาะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้ว แยกซัน
Daddy,
ก็จะใส่ผักลงไปเลยเนาะ เห็ดนะคะ แล้วก็ตามด้วยบวบเนาะ ใส่สองอย่างนี้ลงไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเราใส่ต้นหอมผักชีทีหลังนะทุกคน รอให้น้ำเดือดสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเอมี่จะใส่ต้นหอมลงไปเลยนะคะทุกคน ต้นหอมผักชีเนาะ แล้วก็ใบแมงลัก ใส่ลงไปเลย หอมมาก
Ma, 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 Mommy, me too, me too.
ใส่เกลือเพิ่มอีกนิดหน่อย เพราะว่ายังไม่ได้ใส่เกลือนะคะทุกคน ยังไม่ได้ใส่เกลือนะ ร้อน มันร้อน มันร้อน เนี่ย
Mommy, Mommy too. Ma, Ma, Ma.
เสร็จแล้วนะคะ แกงอ่อมหมูของเรานะคะ